บ้านหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนสวยอันเงียบสงบที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวเศรษฐีที่มีคุณหนูคนเดียวชื่อพลอยเด็กสาววัยมัธยมปลายที่สวยงามและเพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งที่ใครหลายคนอิจฉาเธอเติบโตขึ้นมาด้วยความรักและความเอาใจใส่จากพ่อแม่แม้จะมีความเย่อหยิ่งอยู่บ้างแต่ลึกๆแล้วพลอยเป็นคนอ่อนโยนและรักครอบครัวมาก กรเด็กหนุ่มผู้เป็นลูกชายแม่บ้านประจำบ้านหลังนี้เขาเติบโตมาพร้อมๆกับการเห็นคุณหนูพลอยมาตั้งแต่ยังเล็กแต่ด้วยฐานะที่แตกต่างกันอย่างมากกร จึงไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าคุณหนูโดยตรงความใกล้ชิดเดียวที่เขามีกับพลอยคือผ่านการทำงานของแม่ของเขาพิมพ์แม่บ้านผู้มีความอ่อนโยนและขยันขันแข็ง ตั้งแต่เด็กกรเคยแอบดูคุณหนูพลอยผ่านทางหน้าต่างห้องของเขาที่อยู่หลังบ้านทุกครั้งที่เห็นเธอยิ้มเล่นกับเพื่อนๆหรือเดินผ่านเขามักจะใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัวเวลาผ่านไปความรู้สึกเหล่านั้นก็พัฒนาเป็นความรักเงียบๆที่เขาไม่กล้าเผยให้ใครรู้ วันนี้กรกลับมาที่บ้านหลังเลิกเรียนและได้ช่วยแม่ทำความสะอาดห้องนั่งเล่นขณะที่เขากำลังจัดดอกไม้ ในแจกันคุณหนูพลอยเดินลงบันไดมากรรีบหลบสายตาโดยไม่กล้าเงยหน้าเขารู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แม่พิมพ์คะขอชาเขียวหนึ่งแก้วนะคะพลอยพูดกับแม่ของกรอย่างสุภาพและหันมามองกรแวบหนึ่ง กรใจเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อเขาได้ยินเสียงของคุณหนูใกล้ๆเขารู้สึกเหมือนเธอกำลังมองมาที่เขาชั่วขณะแต่เขาไม่กล้ามองกลับไปพยายามซ่อนความรู้สึกอ่อนไหวของตัวเอง หลังจากนั้นกรกลับมานั่งที่ห้องของเขาคิดถึงภาพของพลอยที่เพิ่งเดินผ่านไปคำถามหนึ่งแวบเข้ามาในใจ ทำไมเราต้องรู้สึกแบบนี้ด้วยทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่เขาก็ไม่อาจหยุดความรู้สึกนี้ได้ความรักที่แสนเงียบงันยังคงก่อตัวในหัวใจของเขาอย่างต่อเนื่องเช้าวันใหม่ที่สดใสบ้านใหญ่ของครอบครัวเศรษฐีญาติสังคมเงียบสงบก่อนตื่นเช้าขึ้นมาตามปกติเพื่อช่วยแม่เตรียมงานบ้านวันนี้เขามีภารกิจพิเศษเล็กๆที่แม่ออกหมายให้นั่นคือการดูแลสวนข้างบ้านให้เรียบร้อยก่อนยืนอยู่ที่สนามหญ้ากำลังตัดแต่งต้นไม้ไปเรื่อยๆอย่างเงียบๆแต่ใจเขากลับอยู่ไม่สุขเมื่อรู้ว่าคุณหนูพลอยอยู่ที่บ้านในวันนี้ พลอยอยู่บนระเบียงบ้านกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างสบายๆลมพัดเอื่อยๆ ทำให้ผมของเธอปลิวเบาๆท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบก่อนแอบมองเธออยู่จากมุมไกลขณะทำงานเขาพยายามทำตัวไม่ให้สะดุดตาแต่ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มอ่อนๆของเธอใจเขาก็เต้นแรงโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพลอยก้าวลงจากระเบียงเพื่อมาเดินเล่นในสวนใกล้ๆกับที่กรกำลังทำงานอยู่กรที่กำลังตัดกิ่งไม้ก็รู้สึกตื่นเต้นจนเผลอทำกรรไกรตัดกิ่งหล่นลงพื้นเสียงดัง เป็นอะไรหรือเปล่าพลอยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเธอก้าวเข้ามาใกล้ทำให้กรยิ่งประหม่ามากขึ้น ไม่เป็นไรครับคุณหนูแค่เผลอทำน้ำหนักมือมากไปนิดกรตอบด้วยน้ำเสียงเบาและไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมอง ระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวจะบาดเจ็บพลอยตอบและยิ้มให้อย่างเป็นมิตรก่อนเริ่มรู้สึกว่าคุณหนูที่เขาเฝ้ามองเงียบๆมาตลอดไม่ใช่คนที่เข้าถึงยากอย่างที่เขาคิด เมื่อเธอเดินจากไปก่อนยังคงรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุดแต่ก็มีความรู้สึกเล็กๆผุดขึ้นมาในใจความใกล้ชิดที่ไม่ตั้งใจครั้งนี้ทำให้เขาเห็นถึงความเป็นมิตรในตัวของคุณหนูซึ่งต่างจากภาพลักษณ์ที่เขาเคยตั้งเอาไว้ ระหว่างที่กรนั่งพักหลังจากทำงานเสร็จเขาหันไปเห็นพลอยกำลังนั่งอยู่ที่ม้านั่งใต้ร่มไม้กำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอย่างเงียบๆแต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นเธอยังเหลือบมองเขาแวบๆเหมือนกับกำลังสงสัยในบางอย่าง ทำไมเธอถึงมองมาที่เรากรสงสัยในใจแต่ไม่กล้าคิดต่อ ในขณะเดียวกันพลอยก็กำลังคิดถึงกรเช่นกันเธอเริ่มสังเกตเห็นว่า เขาเป็นคนขยันขันแข็งและเงียบๆไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดคุยกันนักแต่วันนี้ที่ได้เข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น ทำให้เธอเห็นถึงความสุภาพและอ่อนน้อมของเขาอย่างชัดเจน ตอนนี้ความรู้สึกทั้งสองฝ่ายเริ่มซับซ้อนมากขึ้นแม้จะไม่ได้เปิดเผยอะไรชัดเจน แต่สายตาและท่าทางบางอย่างได้สร้างความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาแล้ว หลังจากวันที่พลอยได้เข้าใกล้กรในสวนเธอเริ่มสังเกตเห็นเขาบ่อยขึ้น ทั้งจากหน้าต่างห้องนั่งเล่นและเวลาที่เขาช่วยแม่ทำงานในบ้านแม้ว่าเธอจะไม่เคยสนใจลูกชายของแม่บ้านมาก่อนแต่บางอย่างเกี่ยวกับกรกลับทำให้เธออยากรู้จักเขามากขึ้นความสุขุมและท่าทางที่เรียบร้อยของเขาทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ พลอยนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังจากกลับจากโรงเรียนเธอหันไปเห็นกรที่กำลังช่วยแม่จัดของในห้องข้างๆเขาดูตั้งใจทำงานและไม่เคยพูดอะไรเกินจำเป็นพลอยเริ่มรู้สึกถึงความนิ่งเงียบของเขาที่มีเสน่ห์อย่างประหลาด กรครับพอจะช่วยถือของไปเก็บในห้องได้ไหมพลอยเอ่ยถามขณะที่เธอจัดของขวัญที่เพิ่งได้มาจากเพื่อน กรสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงของคุณหนูแต่ก็เดินมาอย่างรวดเร็วได้ครับคุณหนูเขาตอบอย่างสุภาพพลางรับของจากเธอ ขณะที่กรกำลังถือของไปเก็บในห้องพลอยตัดสินใจเดินตามเขาไปเธอสงสัย ในตัวเขามากขึ้นทุกที ทำไมเขาถึงเงียบขนาดนี้พลอยคิดในใจก่อนจะถามออกไปเบาๆก่อน นายเป็นคนเงียบๆแบบนี้ตลอดเลยเหรอ พลอยถามด้วยความอยากรู้ ก่อนหยุดเล็กน้อยก่อนจะหันกลับมาตอบครับผมไม่ค่อยชอบพูดอะไรมากนัก แค่ทำงานที่ได้รับมอบหมายก็พอแล้ว พลอยรู้สึกว่าเขายิ่งน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆเธออยากรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนแล้วนายมีความฝันอะไรบ้างไหมอยากทำอะไรในอนาคต คำถามของเธอทำให้กรชะงักไปชั่วขณะความฝันเขาไม่เคยคิดถึงมันเลยเพราะชีวิตของเขาถูกกำหนดด้วยการช่วยแม่ทำงานและดูแลตัวเองมาตลอด แต่เมื่อคิดถึงคำถามนี้เขากลับมีคำตอบที่ลึกซึ้งในใจแม้ว่าเขาจะไม่กล้าบอกออกมา ผมแค่อยากให้แม่ของผมสบายเขาตอบพลางหลบตาความฝันของเขาดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายสำหรับเขา พลอยยิ้มเบาๆนายนี่น่ารักดีนะกร ฉันคิดว่านายคงมีอะไรที่มากกว่านั้นแน่ๆหลังจากพูดคุยกันไม่นานกรกลับรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเปิดใจมากขึ้นกับคุณหนูความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจมานานเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นความผูกพันที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นพลอยเองก็เริ่มรู้สึกอบอุ่นกับการที่ได้คุยกับกรทั้งสองยังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาต่อไปอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความลับของความรู้สึกที่ทั้งสองคนต่างยังเก็บงำอยู่ คืนนั้นก่อนกลับมาที่ห้องเขานั่งคิดถึงเหตุการณ์ในวันนี้หัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อคิดถึงการได้พูดคุยกับพลอยความรักที่เขาเก็บไว้ในใจนานหลายปีเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งแต่เขายังคงกลัวว่าถ้าเธอรู้ความจริงเธอจะปฏิเสธความรู้สึกของเขาหลังจากเหตุการณ์ที่กรและพลอยได้พูดคุยกันมาก่อขึ้นทั้งสองเริ่มมีความใกล้ชิดที่ไม่อาจปฏิเสธได้พลอยรู้สึกสบายใจเมื่อได้คุยกับกรเขาเป็นคนที่เข้าใจเธอและรับฟังอย่างไม่ตัดสิน ทำให้เธอเริ่มเห็นมุมมองใหม่ๆ ในชีวิตขณะเดียวกันกรเองก็เริ่มสับสนกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นทุกวัน เขารู้ว่าการแอบรักคุณหนูเป็นเรื่องที่ยากและเป็นไปไม่ได้แต่เขาก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ วันหนึ่งพลอยกำลังเตรียมตัวไปงานเลี้ยงสำคัญที่บ้านจัดขึ้นเธอสวมชุดราตรีสีขาวงดงามที่ทำให้เธอดูเหมือนเจ้าหญิงก่อนที่กำลังช่วยจัดดอกไม้ในงานแอบมองเธอจากมุมหนึ่งของห้องหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเห็นเธอสวยงามมากกว่าที่เคยเป็น พลอยเดินเข้าไปทักทายแขกที่มาร่วมงานอย่างสง่างามท่ามกลางแสงไฟ และดนตรีที่ไพเราะเธอหันไปเห็นกรที่ยืนอยู่ข้างๆแม่ของเขาเธอยิ้มให้กรเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปหาเขา กรวันนี้นายก็ทำงานหนักอีกแล้วสินะพลอยพูดเบาๆพลางยิ้ม กรหลบสายตาและยิ้มเขินครับคุณหนูงานใหญ่แบบนี้ผมก็ต้องช่วยเต็มที่ พลอยมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ นายไม่เคยหยุดทำงานเลยนะ ฉันว่าบางทีนายควรพักผ่อนบ้าง กรหัวเราะเบาๆงานของผมคือช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับถ้าผมหยุดพวกงานก็จะหยุดไปด้วย ขณะที่ทั้งสองคุยกันเสียงดนตรีเริ่มบรรเลงขึ้นในงานพลอยมองไปรอบๆเห็นผู้คนเริ่มจับคู่เต้นรำกันเธอหันกลับมามองกรด้วยสายตาที่เป็นประกาย นายเต้นรำเป็นไหมพลอยถามอย่างมีเลสไน กรทำหน้าตกใจเล็กน้อยไม่เคยลองเลยครับคุณหนูผมคงไม่เก่งเรื่องพวกนี้ พลอยยิ้มและยื่นมือให้เขามาลองดูสิ ฉันอยากเต้นกับนาย กรรู้สึกประหม่าและตกใจมากเขาไม่คิดว่าคุณหนูจะขอให้เขาเต้นรำกับเธอเขาก้มมองมือตัวเองที่สั่นเล็กน้อยก่อน จะตัดสินใจจับมือเธอเบาๆทั้งสองเริ่มเต้นรำกันอย่างเงียบๆในมุมหนึ่งของห้องท่ามกลางผู้คนที่สนุกสนานในงาน ในขณะนั้นกรไม่สามารถซ่อนความรู้สึกที่เขามีต่อพลอยได้อีกต่อไปทุกครั้งที่มองเธอหัวใจของเขารู้สึกเหมือนจะเต้นออกมาพลอยเองก็เริ่มรู้สึกว่ากรเป็นคนที่เธอไม่อาจละเลยได้อีกต่อไป เมื่อจบการเต้นรำทั้งสองยืนอยู่เงียบๆใกล้กันพลอยมองเข้าตาของกรรอยยิ้มของเธอมีความอบอุ่นและบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน กร นายรู้ไหมฉันเริ่มรู้สึกว่านายไม่เหมือนคนอื่นๆพลอยพูดเบาๆ กรยังคงไม่พูดอะไร แต่ในใจของเขามีแต่ความคิดวุ่นวายเต็มไปหมดความรู้สึกที่เขาเก็บไว้นานเริ่มปะทุขึ้นมาแต่เขาก็ยังกลัวว่ามันจะทำให้ทุกอย่างพังลง คุณหนูผมก่อนเริ่มพูดออกมาแต่หยุดลงกลางทางเขารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะพูดความจริง พลอยยิ้มให้เขาไม่ต้องพูดตอนนี้ก็ได้ฉันแค่ดีใจที่ได้คุยกับนาย ทั้งสองยังคงยืนอยู่ใกล้กันท่ามกลางเสียงดนตรีและแสงไฟที่อ่อนโยนพลอยและกรต่างรู้ว่าความรู้สึกนี้กำลังพัฒนาไปสู่บางสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้น แต่ทั้งคู่ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความรู้สึกที่ยากจะซ่อนนี้ หลังจากวันที่ทั้งกรและพลอยได้เต้นรำและเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นความรู้สึกของทั้งคู่ก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกพลอยไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับกรเปลี่ยนไปมากกว่าความเป็นนายจ้างและลูกจ้าง ส่วนกรเองก็รู้ดีว่าความรู้สึกที่เขามีต่อพลอยเริ่มจะเกินขอบเขตที่ควรเป็น วันหนึ่งกรได้รับข่าวจากแม่ของเขาว่าครอบครัวเศรษฐีที่พลอยอาศัยอยู่กำลังมีแผนจะส่งพลอยไปเรียนต่อต่างประเทศ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นการตัดสินใจของพ่อแม่พลอยที่หวังจะให้เธอได้มีอนาคตที่ดีขึ้น กรที่ได้ยินข่าวนี้รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบเขารู้ว่าเวลาของเขากับพลอยกำลังจะหมดลง พลอยเองก็รู้สึกไม่แน่ใจเมื่อพ่อแม่ของเธอแจ้งถึงการไปเรียนต่อแม้ว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเธอแต่ความรู้สึกที่เริ่มเกิดขึ้นกับกรทำให้เธอรู้สึกลังเล ค่ำคืนก่อนที่พลอยจะเดินทางกรตัดสินใจไปพบพลอยที่สวนหลังบ้านเป็นครั้งสุดท้ายเขารู้ว่า ถ้าเขาไม่พูดความในใจตอนนี้เขาอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเมื่อมาถึงเขาพบพลอยนั่งอยู่ที่ม้านั่งใต้ต้นไม้เธอมองขึ้นไปที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวกรเดินเข้ามาใกล้ๆและหยุดยืนอยู่ข้างเธอ คุณหนูกรเอ่ยเสียงเบา พลอยหันมามองเขารอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอนายมาพบฉันเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ กรพยักหน้าเล็กน้อยผมรู้ว่าคุณหนูกำลังจะไปแล้ว ผมแค่อยากจะบอกอะไรบางอย่างก่อนที่คุณจะไป พลอยยังคงเงียบเธอรอฟังในสิ่งที่กรต้องการจะบอก กรสูดหายใจลึกๆแล้วพูดออกมาผมแอบรักคุณหนูมาตั้งแต่เรายังเด็ก ผมรู้ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะรักคุณแต่ผมก็ไม่สามารถห้ามตัวเองได้ผมแค่ อยากให้คุณรู้ว่าผมรู้สึกยังไง คำพูดของกรทำให้พลอยอึ้งไปชั่วครู่แต่เธอก็ยิ้มออกมาอย่างอบอุ่นฉันเองก็รู้สึกเหมือนกัน ฉันรู้ว่านายแอบมองฉันเสมอ และฉันก็รู้สึกว่ามีนายอยู่ข้างๆตลอดเวลาแม้ว่านายจะเงียบขรึม ฉันก็รู้ว่านายเป็นคนดี กรไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเขาแค่รู้สึกเบาใจที่ในที่สุดก็ได้บอกความรู้สึกของตัวเองออกมา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่านี่คือการบอกลาครั้งสุดท้าย พลอยยืนขึ้นและเดินเข้ามาใกล้กรแต่ก่อนฉันต้องไปฉันไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง แต่นายคือคนที่ฉันจะไม่ลืม ทั้งสองคนมองตากันอย่างเงียบงันความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างเก็บไว้ในใจถูกเปิดเผยออกมาแต่ความเป็นจริง ก็ยังคงอยู่พวกเขาเป็นคนสองคนที่มาจากโลกที่แตกต่างกันและเส้นทางชีวิตของทั้งคู่ก็อาจจะไม่เคยบรรจบกันอีก ดูแลตัวเองนะก่อนพลอยพูดเบาๆก่อนจะเดินจากไป ก่อนยืนมองหลังของเธอที่ค่อยๆห่างออกไปความเจ็บปวดในใจเขารุนแรงแต่เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องยอมรับ คืนต่อมาพลอยเดินทางไปต่างประเทศตามแผนที่ครอบครัววางไว้ส่วนกรยังคงอยู่ที่บ้าน หลังเดิมช่วยแม่ทำงานและดูแลบ้านต่อไปแม้ว่าจะไม่มีพลอยอยู่ข้างๆแล้วแต่เขารู้ว่าเขาได้ทำดีที่สุดแล้วในการเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง เรื่องราวของลูกชายแม่บ้านที่แอบรักคุณหนูจบลงด้วยการจากลาแต่ในใจของกรเขารู้ว่าความรักครั้งนี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป